สวัสดีค่ะ มีรถ SUV กว้างขวางนั่งสบาย เบาะนั่ง 3 แถวเครื่องยนต์ดีเซลมานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ isuzu mu7 3.0 เกียร์ออโต้ Primo คันนี้ปี 2007 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 339,000 บาทเท่านั้น ประวัติฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ 7,000 บาทเองนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถกว้างขวางนั่งสบายขับดีเกียร์ออโต้ด้วยต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ isuzu mu7 นะคะเครื่องยนต์ 3,000 เกียร์ออโต้ Primo ปี 2007 ค่ะ มี rack หลังคาด้านบนด้วยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ VGS Turbo iTech ด้วยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก ลายไม้รอบคันนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ กว้างนั่งสบายเลยนะคะ เบาะ 3 แถวค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ รถสีดำภายในสีครีมนี่มันตัดกันมากเลยนะคะ กว้างสุดๆเลยค่ะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวค่ะ มีแอร์ตอนบนด้วยนะคะ ขับดีพร้อมใช้งานเลยค่ะ 339,000 บาทเท่านั้นได้รถสภาพสวยๆไปใช้นะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้ด้วยนะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์ iTech อีกต่างหากค่ะ สภาพดีค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วค่ะ อาชีพค้าขายขอให้มีหน้าร้านตรวจสอบได้ มีเงินเดินบัญชีนะคะ น่าใช้ค่ะคันนี้ สภาพดีค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ กว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ iTech VGS Turbo ดีเซลเครื่องยนต์ 3,000 ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ